สวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะวันนี้เราจะมากันในหัวข้อ มีคนคิดไม่ดีหรือคิดร้ายกับคุณไหมนะคะพลังงานวันนี้นะคะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ช่วยนำทางนะคะว่ามีคนนะที่เขาคิดไม่ดีนะหรือคิดทำร้ายคุณอยู่หรือไม่และเขาคิดทำสิ่งนั้นสำเร็จไหมนะคะขอพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์จงนำทางทีนะคะพลังงานวันนี้เป็นคลิปแรนดอมซึ่งแปลว่าสุ่มอาจจะตรงกับคุณมากหรือน้อย จงใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมให้ดี ถ้าชอบหัวข้อฟังต่อดูต่อไม่ชอบปล่อยวางเลื่อนผ่านได้ค่ะ พลังงานตอนนี้เป็นอย่างไรคะ พลังงานของคุณสดใสมากๆนะเหมือนมีพลังงานของคนที่มีความสดใสเจิดจรัสนะคะดูเหมือนนะอ่อนกว่าเยาว์และเป็นเด็กมากๆด้วย ชีวิตตอนนี้กำลังจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะที่ดีมากๆ คุณกำลังจะก้าวเข้าสู่ความสำเร็จความสมบูรณ์แบบในชีวิตของคุณค่ะ เป็นพลังงานของความยุติธรรมนะคะคุณเป็นคนที่มีความเที่ยงตรง และก็มีความยุติธรรมมากๆ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีนะมีพลังงานบวกเยอะมองนะคิดบวกเยอะนั่นเองนะ หมายเลขอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณคือหมายเลข6แล้วก็หมายเลข43พลังงานของการควบคุม78ค่ะ นะคะ คุณเป็นคนดีเป็นคนดีมากๆคุณค่อนข้างที่จะมองโลกในแง่ดีแล้วก็มีความยุติธรรมสูงเป็นคนที่มีเหตุมีผลที่ดีมากๆนะแต่เบื้องหลังของคุณมีคนคนหนึ่งนะหรืออาจจะเป็นคนจำพวกหนึ่งบุคคลหนึ่ง ที่เขาไม่หวังดีกับคุณอยู่นะเขาคอยดูการกระทำและคอยควบคุมคุณอยู่ในเบื้องหลังนะขอดูพลังงานอีกหนึ่งอย่างนะ พลังงานของนะคะหมายเลข46คนคนนั้นเขาอาจจะนะคะดูคุณอยู่ผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะหรือเป็นพลังงานของคนที่เขา อยากส่งข่าวสารหาคุณด้วยค่ะพลังงานของคุณนะคะเป็นคนที่อาจจะมีชื่อเสียงโดดเด่นในสื่อโซเชียลออนไลน์นะหรือเป็นคนที่นะมีพลังงานที่ประสบความสำเร็จมากๆตอนนี้เวลานี้นะสิ่งใดที่คุณทำก็ทำให้คุณนะ สิ่งดีๆที่คุณทำนะคุณกำลังประสบความสำเร็จอยู่ในจุดที่สูงมากๆอยู่ในจุดที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ในตัวมีบุคคลบางกลุ่มที่เขาเฝ้ามองคุณหนึ่งนะคะอาจจะเป็นคนที่เขาเฝ้ามองคุณผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์นะคนคนนั้นเขาอยากที่จะเข้าหาคุณอยากทักหาคุณนะแล้วเขาเป็นอย่างไรเขาดูพลังงานไพ่ใบต่อไปพลังงานของคนที่คุณจัดเขาไปแล้ว คนที่คุณนะคะตัดเขาออกจาก วงจรชีวิตของคุณไปแล้วอะคะอาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณนะคะแฟนเก่าของคุณหรือสังคมเก่าๆของคุณก็ได้นะเป็นพลังงานของคนที่ตัดความสัมพันธ์ คนที่ชอบเอาชนะคุณด้วยก็เป็นไปได้นะคะพลังงานของคนที่เขาคิดทำร้ายคุณจริงๆค่ะ เป็นคนที่เขานะคะเข้ามาสร้างบาดแผลเก่าๆให้กับคุณค่ะ แม่หมอมองว่าอาจจะเป็นพลังงานของเจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะพลังงานของหมายเลข61ค่ะ คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความผูกพันกับคุณนะคะ พลังงานของคุณดูสดใส แล้วก็พลังงานของคนที่สืบเสาะคุณในโซเชียลค่ะ มีคนที่คิดไม่ดี หรือมีคนที่เขาคิดร้ายคุณไหมนะคะแม่หมอมองว่าเป็นพลังงานของคนเก่าๆของคุณนะคนที่คุณตัดสินใจนะออกยุติความสัมพันธ์ออกจากความสัมพันธ์นั้นแล้ว อาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนร่วมงานเก่าสังคมเก่าๆของคุณ หรือเป็นคนรักเก่าก็ได้นะคะเป็นคนที่สร้างความเจ็บปวดให้กับคุณ หรือคุณเองในอดีตชาตินะคุณอาจจะเป็นคนที่เคยสร้างความเจ็บปวดให้กับเขา ถ้าชาตินี้ภพนี้คุณบอกว่าคุณไม่เคยนะทำอะไรที่ไม่ดีเลย อาจจะเป็นกรรมเก่านะที่ติดตัวของคุณมาก็ได้ คนคนนี้นะคะเขาคิดที่จะจองเวรจองกรรมกับคุณนะคนที่เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวด แล้วคุณก็ตัดความสัมพันธ์กับเขาไปแล้ว อาจจะเป็นลูกน้องเก่าของคุณก็ได้นะ แต่เขาคนนั้นมีความเคืองใจนะมีความคิดร้าย อยากที่จะเอาคืนคุณอยู่ค่ะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะมองว่าคุณชดใช้กรรมให้กับคนคนนี้เขาหมดสิ้นแล้ว นะคะแต่เขายังมีความเจ็บแค้นฝังลึกอยู่ค่ะ นะคะพลังงานเป็นเช่นนี้ แม่หมออยากจะบอกคุณว่า คุณรู้จักโมคคัลลานะไหมคะ แม่หมอจะบอกว่าวินาทีที่พระโมคคัลลานะถูกโจรทุบจนกระดูกป่น ทำไมผู้มีฤทธิ์มากที่สุดถึงยอมตาย คุณเคยสงสัยไหมทำไมมนุษย์ที่มีพลังเหนือธรรมชาติ ผู้ที่สามารถเหาะเหินเดินอากาศ และท่องนรกสวรรค์ได้เพียงแค่ลัดนิ้วมือ ถึงต้องมานอนจมกองเลือด เยี่ยงสัตว์ที่ถูกล่า นี่ไม่ใช่เรื่องราวความพ่ายแพ้ แต่นี่คือวินาทีที่โมคคัลลานะอัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้มีฤทธิ์มากที่สุดในโลก ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดค่ะ กลุ่มโจร500 คน ถูกว่าจ้างมาด้วยภารกิจเดียวฆ่าพระโมคคัลลานะให้ตายค่ะ พวกมันล้อมกุฏิของท่านเอาไว้ด้วยความกระหายเลือด แต่พวกมันหารู้ไม่ว่าสองครั้งก่อนหน้านี้ ท่านไม่ได้หนีเพราะกลัว ครั้งแรกท่านแค่หายตัว ครั้งที่สองท่านเหาะหนีไปในอากาศสำหรับผู้ที่มีฤทธิ์ดั่งเทพเจ้า การฆ่าโจรพวกนี้ง่ายยิ่งกว่าการพลิกฝ่ามือ แต่ในขณะครั้งที่สามนี้บางสิ่งเปลี่ยนไป เมื่อท่านเข้าฌานมองดูเหตุการณ์ ท่านไม่ได้เห็นโจร แต่ท่านเห็นเงาทมิฬขนาดมหึมาที่ไล่ตามท่านมานับแสนกัป มันคือวิบากกรรมในอดีตชาติอันไกลโพ้น ท่านเคยครั้งมือฆ่าพ่อแม่ผู้ตาบอดแสร้งทำเป็นโจรทุบตีบุปการีจนถึงความตาย กรรมนั้นไม่เคยลืมที่อยู่ของท่าน แม้วันนี้ท่านจะเป็นพระอรหันต์แต่นี่เลือดยังคงต้องชำระด้วยเลือดค่ะ ท่านตระหนักได้ว่าต่อให้ท่านเหาะหนีไปสุดขอบฟ้าจักรวาลกรรมนี้ก็จะตามมาดึงท่านลงมาอยู่ดี ท่านจึงตัดสินใจหยุดท่านนั่งนิ่ง ปล่อยให้โจรระดมทุบไม้กระบองฟาดลงที่แขนที่ขาที่ซี่โครงตำนานกล่าวไว้ว่า ท่านถูกทุบจนกระดูกแหลกละเอียดเป็นชิ้นเล็กเท่าเม็ดข้าวสาร โจรคิดว่าพวกมันชนะ พวกมันทำลายร่างกายของท่านได้ แต่พวกมันหารู้ไม่ว่าในขณะที่กระดูกกำลังแตกสลาย จิตของท่านกลับหลุดพ้นอย่างสมบูรณ์ ท่านไม่ได้แพ้เพราะหมดฤทธิ์แต่ท่านชนะวัฏสงสารด้วยการวางฤทธิ์ลง พระโมคคัลลานะสอนบทเรียนสุดท้ายให้โลกจำว่าฤทธิเดชอาจช่วยให้เราหนีปัญหาได้ชั่วคราว แต่การยอมรับความจริงเท่านั้นที่จะทำให้เราจบปัญหาได้อย่างถาวร แล้วคุณล่ะ วันนี้คุณกำลังเหนื่อยกับการเหาะหนีปัญหาบางอย่างในชีวิตอยู่หรือเปล่า บางทีชัยชนะอาจไม่ได้มาเพราะการสู้ แต่มาจากการกล้ายอมรับแล้วเดินหน้าต่อ ถ้าใจคุณพร้อมจะตื่นรู้นะคะเราก็มาฟังคำทำนายดวงนี้ต่อกันได้เลยนะทำไมนะแม่หมอถึงพูดถึงเรื่องนะโมคคัลลานะให้กับคุณได้ฟัง เพราะพลังงานของคุณเป็นผู้ที่ตื่นรู้นะแล้วก็มีฤทธิ์ทางด้านจิตวิญญาณมากกว่าเขาคนนั้นที่มีแต่ความอาฆาตแค้น ถ้าหากเขาคนนั้นนะเข้ามาในชีวิตคุณเพื่อหวังแก้แค้นล้างแค้นต่อให้เขาทำสำเร็จนะหรือไม่ก็ขอให้คุณปล่อยวางและให้อภัยและบอกเขาบอกในใจของเราว่าเราได้ชดใช้กรรมนี้ให้กับเขาหมดสิ้นแล้ว สิ่งที่เขาคิดจะทำร้ายคุณตามที่แม่หมอเห็นนะอาจจะเป็นการกล่าวร้ายการว่าร้ายคุณนะผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์หรือส่งสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่สามารถควบคุมได้อาจจะเป็นนะพลังงานด้านมืดนะถ้าใครเชื่อในเรื่องของนะคุณไสยมนต์ดำอาจจะมีพลังงานเช่นนั้นเข้ามาด้วยก็ได้ คนคนนี้เขามีความแค้นคุณมากๆนะเขาเคย ขอความช่วยเหลือคุณ คุณอาจจะปฏิเสธ หลายๆ ครั้งคุณช่วยเหลือเขาแต่ครั้งนี้คุณปฏิเสธนะคะไม่ว่าต่อจากนี้คุณจะเจอเหตุการณ์ใดที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจหรือเศร้าใจ เขาเหล่านั้นจะทำสำเร็จหรือไม่นะขอให้คุณปล่อยวาง เพราะกรรมนี้นะถ้าเราไม่หนีแล้วเราชดใช้นะ มันจะหมดหนี้กรรมค่ะ พลังงานของคุณเป็นพลังงานของคนที่หมดหนี้กรรมนะพลังงานของความดีจะปกป้องคุณอย่างแน่นอนนะแม่หมอมองว่าเขาสืบเสาะมองคุณนะเขาคิดที่จะทำร้ายคุณผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์อาจจะมีการนะ แม่หมอมองเรื่องการทำให้คุณเสื่อมเสีย นะบางคนก็มีในเรื่องของการคอมเมนต์ให้เสื่อมเสีย การแชร์ข้อมูลของคุณให้เสื่อมเสีย การทำให้คุณรู้สึกร้อนใจนะไม่ว่าจะเป็นอดีตของคุณอดีตของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคุณอาจจะเคยทำอะไรผิดพลาดในอดีตอย่างที่แม่หมอบอกนะคะอดีตเราไม่สามารถแก้ไขได้แต่ปัจจุบันขณะเราทำให้ดีที่สุดแล้วก็จงยอมรับนะคะไม่ว่าใครก็จะขุดในเรื่องอดีตเก่าๆของคุณมาเพื่อทำร้ายคุณอาจจะเป็นโลกในสื่อโซเชียลหรือการว่าร้ายนินทาหรือการนะคะส่งสิ่งไม่ดีเข้าหาคุณ นะคะคุณเบื้องหลังของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยเหลืออยู่อย่างแน่นอนนะการสวดมนต์การไหว้พระ การทำดีนะจะทำให้คุณรอดพ้นจากเคราะห์กรรมนี้อย่างแน่นอนอะไรที่ควรเจอนะเราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้เรานะพบเจอสิ่งนั้นแล้วก็จบไปเลยนะหมดสิ้นเวรกรรมและแม่หมอก็บอกว่าเวรกรรมครั้งนี้คุณจะหมดสิ้นนะคนคนนั้นเขาแค้นเคืองคุณ นะแค้นเคืองคุณมากๆถ้าเป็นคนรักเก่าอาจจะเคืองคุณเพื่อนเก่าเพื่อนรักเป็นคนค่อนข้างรู้ใจหรือเป็นคนที่คุณเคยให้ความช่วยเหลือแต่แม่หมอก็มองว่าเขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้มากกว่านี้นะคะถ้าเขาทำให้คุณเพียงแค่นะคะรู้สึก ปวดใจเจ็บใจทุกข์ใจก็จงนะคะปล่อยวางดังนะท่านโมคคัลลานะนี่กรรมครั้งนี้คุณจะได้ชดใช้เขาอย่างหมดสิ้นแล้วอย่างแน่นอนค่ะและแม่หมอจะบอกคุณว่านะพลังงานของไพ่ใบนี้ คนที่คบคุณเพราะเคยได้เขาจะหายไปทันทีในเวลาที่คุณให้เขาไม่ได้ วันที่คุณให้ได้คุณคือคนสำคัญ วันที่คุณให้ไม่ได้คุณกลายเป็นอากาศธาตุของเขาทันทีเขาไม่ได้หายไปเพราะคุณเปลี่ยนแต่เขาหายไปเพราะคุณไม่เหลืออะไรให้เขาดูดแล้ว ตอนคุณยังให้ได้เขาเรียกคุณว่าพี่เรียกคุณว่าเพื่อนเรียกคุณว่าคนสำคัญคำพูดหวานๆเต็มปากก็ไปหมดเลยแต่ใจของเขาคำนวณตลอดว่าจะเอาอะไรจากคุณได้อีกพอถึงวันที่คุณเริ่มเหนื่อยเริ่มหมดแรงเริ่มไม่มีจะให้น้ำเสียงเขาจะเปลี่ยนท่าทีเขาจะหายแล้วสุดท้ายตัวเขาจะหายไปพร้อมความเป็นจริงค่ะ การที่ใครบางคนเดินออกจากชีวิตของคุณไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่ดีพอแต่เพราะว่าคุณหยุดเลี้ยงคนผิดอย่าเสียใจที่เขาเหล่านั้นหายไปให้ดีใจที่เขาเผยตัวเพราะคนแบบนี้อยู่ไปนานๆมีแต่ดูดแรงดูดพลังงานชีวิตและดูดประโยชน์จากคุณเท่านั้นเองนะคะคนพวกนี้เขาคบคุณเพื่อผลประโยชน์และก็เคยได้นะในสิ่งที่ คุณ หยิบยื่นให้เขานั่นเองในวันหนึ่งคุณให้เขาไม่ได้นะคะคนพวกนี้เขาก็เลยคิดที่ทำร้ายคุณ นะคะอาจจะปองร้ายทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือคิดไม่ดีกับคุณตามพลังงานแม่ที่แม่หมออ่านหน้าไพ่กับคุณนะสิ่งที่ป้องกันคุณได้ก็คือคุณงามความดีนะที่คุณจะทำแล้วสิ่งใดนะที่เรารู้สึกว่า ไม่ยุติธรรมนะก็บอกใจเราเอาไว้เลยว่านะคะเราได้ชดใช้หนี้กรรมกับเขาเหล่านั้นหมดสิ้นไปแล้วค่ะ ถ้าเขานะคิดจะใช้คำพูดที่ทำให้คุณเสื่อมเสียทางด้านสื่อโซเชียลออนไลน์ให้คุณพึงระลึกไว้เสมอนะถ้าคุณจะตอบโต้กับเขาเหล่านั้นให้คุณพึงระลึกไว้ว่าคุณกำลังคุยกับผู้มีปัญญานะคะหรือคุยกับผู้ที่มีปัญญาอ่อนนะคะนะอย่าลดตัวนะลงไปเถียงกับคนพวกนั้นนะเขาแค่จะมาสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับคุณเท่านั้นทำมากกว่านี้ไม่ได้นะแต่ถ้าพลังงานของคนที่เขาเคยทำคุณเจ็บปวดแบบฝังใจแล้วอะ นะปล่อยวางแล้วก็ให้อภัยสิ่งนั้นให้ได้แม่หมอจะเปิดพลังงานไพ่เพิ่มเติมนะสิ่งที่คุณจะทำก็คือนะคะดับไฟค่ะดับไฟคืออะไรคือการให้อภัยนะคะแล้วก็ลดโทสะนะจากคนที่เขาหน้าไหว้หลังหลอกและคิดไม่ดีกับคุณนั่นเองแล้วคุณจะพบความนะคะบริบูรณ์ในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ ในเรื่องของการให้อภัย นะคะแม่หมอมองว่าเป็นพลังงานของคนที่จะได้บุญใหญ่ด้วยนะเพราะการให้อภัย นะคะ ไม่ได้ทำให้เรื่องร้ายที่เกิดขึ้นหายไป แต่ทำให้ใจของเราไม่ต้องจมอยู่กับความเจ็บนั้นอีกต่อไปแล้วค่ะ เวลามีใครทำให้เราโกรธหรือเสียใจ หากเราเก็บมันเอาไว้ในใจก็เท่ากับเรายอมนะให้ไฟแห่งความโกรธเผาใจตัวเองอยู่เรื่อยๆขณะที่อีกฝ่ายอาจไม่ได้รู้สึกทุกข์เหมือนเราเลยก็ได้การไม่ให้อภัยจึงเป็นเหมือนการแบกหินที่หนักติดตัวทั้งที่ไม่มีใครบังคับให้คุณแบก การให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้และไม่ใช่การบอกว่าเขาถูกค่ะแต่เป็นการเลือกปล่อยวางเพื่อไม่ให้ความโกรธเกาะกินใจเรานานเกินไป เพราะแท้จริงแล้วการให้อภัยคือการมอบของขวัญแก่ใจตัวเองเป็นการคืนความสงบและเปิดทางให้หัวใจของเราเบาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะการให้อภัยมันจะได้ประโยชน์ที่ใครนะคะได้ประโยชน์ที่เรานั่นเองนะคะอ่ะดูพลังงานไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มอีกค่ะพลังงานนะคะของคนที่นะคะ เขาขัดสน นะเขาเคยขอความช่วยเหลือจากคุณ นะคุณเคยหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือกับเขามีพลังงานของคนที่อาจจะโดนแหวนกัดนะ นะแม่หมอบอกว่ามองว่าพลังงานของคุณนะก่อนหน้านี้คุณอาจจะช่วยเหลือใครคนหนึ่งหรือหลายๆคนเขาไม่เห็นคุณค่านะไม่ได้ตอบแทนคุณด้วยความดีไม่สำนึกคุณงามความดีนะแต่เมื่อคุณไม่ช่วยครั้งเดียวเป็นผลที่ร้ายกาจมากๆหรือคนที่เขานะตีตัวออกห่างคุณในวันที่คุณนะไม่มีหมดวันนี้คุณมี นะคะคุณ เหมือนพลังงานของคุณเคยเป็นคนที่มั่งมีมาก่อนมีเพื่อนฝูง นะในวันที่หมด คนพวกนั้นก็ลาจากเมื่อคุณหมดผลประโยชน์ด้วยวันนี้เวลานี้คุณปลดล็อกชีวิตได้นะคะคนพวกนั้นเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นบททดสอบให้กับคุณนะคะการให้อภัยไม่ถือโทษโกรธเคืองแต่ก็ไม่ใช่นะคะเป็นการที่เราจะต้องเปิดโอกาสให้เขาเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของเรานะคนที่คบคุณแบบผลประโยชน์เขาจะหลุดลอยออกจากชีวิตและตัวคุณเองก็จงกล้าที่จะตัดมองเกมนี้ให้ค่ะนะว่าใครจริงใจว่าใครเป็นกัลยาณมิตรแท้ว่าใครเป็นกัลยาณมิตรเทียมนะพลังงานดีพลังงานลวงคุณจะเป็นคนที่แยกแยะสิ่งนั้นออกอย่างแน่นอนพลังงานของการทำสมาธินะให้คุณมีสติและปัญญาจะทำให้คุณรอดพ้นจากคนพวกนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะบางครั้งบางสิ่งบางอย่างบางคนเราก็ต้องปล่อยเขาแล้วบอกลาเขาเพื่อไม่ให้สถานการณ์เดิมๆความรู้สึกเดิมๆกลับเข้ามาอีก เมื่อคุณหลุดพ้นเวรกรรมครั้งนี้แม่หมอมองว่าแล้วคุณจะปล่อยคนพวกนั้นไปได้ คุณจะตัดความสัมพันธ์กับคนเหล่านั้นไปได้อย่างแน่นอนนะคะทำไมการบอกลาถึงเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีคะ เคยไหมคะ ยิ่งไม่อยากปล่อย ใจยิ่งเหนื่อย หลายครั้งเราคิดว่าการบอกลาคือความพ่ายแพ้ คือการเสียบางอย่างไป ทั้งที่จริงแล้ว พุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากการจากลาค่ะ แต่เกิดจากการไม่ยอมปล่อยค่ะ พุทธองค์ไม่ได้ทรงสอนให้เราหนีจากความเจ็บ แต่สอนให้เราไม่ได้กอดมันไว้แน่นเกินไปค่ะ การบอกลาไม่ใช่การตัดใจ แต่คือการยอมรับว่าบางอย่างได้ทำหน้าที่ของมันครบแล้วค่ะ เราทุกข์ไม่ใช่เพราะสิ่งนั้นจบ แต่เพราะใจเราไม่ยอมให้มันจบค่ะ เมื่อเราหยุดฝืนความจริง หยุดดึงสิ่งที่กำลังจะไป ใจจะค่อยๆคลาย โดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรอีกเลยค่ะ การบอกลาจึงไม่ใช่การผลักสิ่งใดออกจากชีวิตของเรา แต่เป็นการวางมือจากสิ่งที่เราถือเอาไว้แน่นเกินไป และเมื่อมือเราว่าง ใจเราจะมีพื้นที่ให้ความสงบได้เข้ามาเองค่ะ ในคำสอนของพุทธองค์ การเริ่มต้นใหม่ไม่จำเป็นต้องมีอะไรเพิ่ม แค่เอาสิ่งที่หนักวางลง บางทีการบอกลาอาจไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของใจที่เบาและเป็นอิสระขึ้นกว่าเดิมค่ะ นะคะการบอกลาหรือตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปนะ มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี มีชีวิตที่ดีของคุณนะคะอย่างแน่นอน แม่หมอขอดูพลังงานไพ่ใบต่อไปอยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมนะคะเป็นพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเห็นไหมแสงสว่าง นำทางคุณแล้วนะ ถึงคุณจะเป็นคนที่นะผ่านประสบการณ์มาเยอะเนาะผ่านความเจ็บปวดสาหัสนะบางครั้งก็รู้สึกว่าชีวิตมันไม่ได้สมบูรณ์แบบอะนะไม่ได้ทรงพลังเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่คุณเชื่อเถอะคุณจะเป็นคนที่พิเศษที่สุดนะพลังงานของการเงินดีมากๆ การให้อภัยจะทำให้คุณนะมีแสงสว่างอะไรที่คุณคิดว่าสิ่งนั้นทำไม่ได้ คุณจะทำได้อย่างแน่นอนค่ะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆเลยนะ เป็นคนที่ชอบทำอะไรมาด้วยตัวเองนะต่อให้ล้มก็ยืนด้วยลำแข้งตัวเองต่อให้สาหัสหรือไม่สมบูรณ์แบบแต่คุณก็เป็นคนที่จะพร้อมเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะพลังงานไพ่ใบนี้คุณเป็นคนที่แตกต่างมากๆเลยนะ สถานการณ์ที่ผ่านมาสาหัสใจเจ็บปวดนะคะถ้าเทียบกับร่างกายนะคะก็เสียใจเสียแข้งเสียขาอะไรประมาณนี้เป็นการเปรียบเทียบนะแต่คุณก็เริ่มต้นใหม่นะคะและพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างดีเลยค่ะ จิตวิทยาเคยบอกเอาไว้ว่าคนที่ชอบทำอะไรได้ด้วยตัวเองไม่ได้อยากเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลาค่ะบางครั้ง คุณก็แค่เคยชินกับการต้องดูแลตัวเองตั้งแต่ยังไม่มีใครให้พึ่ง การเลือกทำอะไรคนเดียว คือวิธีที่ใจบอกกับตัวคุณว่า อย่างน้อย คุณจะไม่ทิ้งตัวเองค่ะ ถ้าวันไหนคุณรู้สึกเหนื่อย คุณไม่ต้องเป็นต้องเก่งเพิ่ม แค่ยอมให้ตัวเองได้รับการดูแลบ้างก็เพียงพอแล้วค่ะนะคะคุณเป็นคนที่เก่งเก่งมากๆเลยนะคะเป็นคนที่ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง และทำอะไรนะคะด้วยตัวเองเสมอนะในเรื่องของดวงการเงินของคุณต่อจากนี้สว่างไสวมากๆนะอาจจะเป็นกรรมนะเคราะห์กรรมครั้งสุดท้ายที่คุณชดใช้ให้กับนะเจ้ากรรมนายเวรในอดีตนะคนที่เขาผูกใจเจ็บคุณเขาอาจจะรู้สึกว่านะ มันยังไม่สะสม นะแต่คุณเองก็เจ็บปวดกับสิ่งนั้นมากๆนะจงคิดใหม่ทำใหม่ หันหน้าเข้าสู่แสงแห่งธรรมนะปล่อยวางให้อภัย แล้วคุณจะเจอสิ่งดีๆในอนาคตอย่างแน่นอน เมื่อคุณผ่านวิกฤตแล้วจากคนที่เขาคิดไม่ดีหวังไม่ดีกับคุณ หรือทำร้ายคุณนะอาจจะทำร้ายคุณได้เพียงแค่เปลือกนิดๆหน่อยๆบางคนอาจบอกว่าทำร้ายถึงจิตใจบางคนบอกว่าสาหัสมากๆ ถ้าคุณยอมให้อภัยดวงของการเงินนะดวงแห่ง การสร้างบุญของคุณจะดีมากๆนะการเงินสว่างไสวการเริ่มต้นทางด้านการเงินสัมมาอาชีพของคุณนะดวงการงานเปิดการเงินเปิดมากๆเลยนะข้อกรรมที่มีนะถือว่าคุณใช้กรรมสิ่งนั้นหมดแล้วนะเราไม่ต้องวิ่งหนีกรรมนะกรรมใดที่มาถึงกรรมใดที่มาพบเราก็ขอให้สิ่งนั้นนะจงมลายหายสิ้นไป ทุกครั้งที่แม่หมอทำบุญนะแม่หมอจะตั้งจิตอธิษฐาน ถ้าสิ่งใดที่ข้าพเจ้าทำแล้วสิ่งนั้นดีถูกต้องก็ขอให้ข้าพเจ้าทำสิ่งนั้นได้สำเร็จบริบูรณ์ และถ้าหากสิ่งใดที่ข้าพเจ้าคิดทำแล้วเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งที่ผิดหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อน จนสร้างเคราะห์กรรม นะคะให้กับผู้อื่นและตัวเราอีกนั้น ก็ขอให้ข้าพเจ้าอย่าทำสิ่งนั้นสำเร็จ ขอให้ข้าพเจ้าได้ก่อกรรมสำเร็จนะทำสิ่งที่ผิดได้สำเร็จ ขอให้ข้าพเจ้าทำในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ชอบสำเร็จเท่านั้นเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลต่อไปนะคะแม่หมอจะตั้งจิตอธิษฐานเช่นนี้ตลอดนะคะหลังการสวดมนต์ไหว้พระขอให้ข้าพเจ้านะคะเจริญด้วยศีลสติสมาธิปัญญา สิ่งใดทำแล้วดีถูกต้องขอให้ทำสำเร็จบริบูรณ์ สิ่งใดถ้าทำแล้วไม่ดีเดือดร้อนผู้คนคนอื่นแม้กระทั่งตัวเรา ก็ขออย่าให้สิ่งนั้นสำเร็จนะคะแค่นี้นะคะแม่หมอขอแค่นี้จริงๆนะในการก่อกรรมบางครั้งเราก็ไม่ได้เจตนาในการสร้างกรรมให้กับผู้ใดนั่นเองนะคะขอดูพลังงานไพ่ใบต่อไปอยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมคะพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมายเลข59พ่อแม่ครูบาอาจารย์ดลบันดาลนะให้คุณได้เจอสิ่งนี้ สิ่งที่คุณนะคะจะพบเจอต่อจากนี้นะคือความบริบูรณ์ความสุขสมบูรณ์นะในเรื่องของการเงินการปลดล็อกในเรื่องของการเงินนะบางคนนะคะ เคยทุกข์ใจนะมีหนี้มีสินบางคนมีหนี้มีสินไม่ได้เพราะตัวเองนะเพราะคนอื่นเพราะคนรอบข้างนะคะคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์อาจจะถูกหลอกลวงนะบางคนถูกหลอกจากคนที่ใกล้ตัวมากๆนะอาจจะเป็นคนที่คุณไว้ใจมากๆบางคนมาในรูปแบบของญาติพี่น้องคนรัก นะคะเพื่อนที่คุณไว้ใจก็ได้ ดวงชะตาของคุณนะจะปลดล็อกสิ่งนี้แล้วค่ะนะการงานการเงินสว่างไสวอย่างแน่นอน และขอแนวทางนะคะในการเปิดดวงชะตาให้กับทุกท่านด้วยนะคะขอพลังงานไพ่นะคะจงให้แนวทางนะคะในการเปิดดวงชะตาสำหรับทุกท่านค่ะ พลังงานของคนที่หมดเรี่ยวแรง นะคะพลังงานของคุณ ที่ผ่านมานะคะหมดเรี่ยวแรงรู้สึกนะคะตัน นะคะเส้นทางที่ติดตันรู้สึกถึงเคราะห์กรรมที่มีอยู่นะคะแล้วก็พลังงานของการปฏิบัติสมาธิค่ะถ้าคุณรู้สึกนะหมดแรง แล้วเจอทางตัน นะคะแล้วรู้สึกว่ามีสิ่งที่ไม่ดีที่คอยเกาะติดคุณหรือเวรกรรมหรือคนที่ไม่ดีอะนะสิ่งต่างๆสิ่งที่จะทำให้คุณพลิกโชคชะตา นะของคุณได้ก็คือพลังงานของคนที่นะหันหน้าเข้าสู่ทางธรรมแล้วก็เพียรพยายามในเรื่องของการนะคะปฏิบัติสมาธินั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าคุณนะคะมองว่าโชคชะตาคือสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วจากภายนอก แต่ในมิติของพลังงานใหม่ปี 2026 นี้ ความลับที่แท้จริงเปิดเผยว่า สมาธิ คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการเขียนบทชีวิตใหม่ของคุณค่ะ เพราะสมาธิไม่ใช่แค่การนั่งหลับตาแต่คือการหยุดยั้งกระแสกรรมเก่าและเปลี่ยนทิศทางของอนาคตของคุณผ่านการปรับจูนจิตสำนึก เมื่อจิตของคุณนิ่งพอคุณจะสามารถเข้าถึงปุ่มควบคุมโชคชะตาของตัวคุณเองได้ค่ะ สมาธิเปลี่ยนชีวิตได้อย่างไรคำตอบก็คือการเปลี่ยนแรงสั่นสะเทือน เมื่อคุณทำสมาธิ คุณกำลังล้างโปรแกรมขยะที่เต็มไปด้วยความกลัวและความขาดแคลนทิ้งไปค่ะและแทนที่ด้วยความสงบและความสว่างไสวเมื่อคลื่นความถี่ภายในเปลี่ยนโลกภายนอกซึ่งเป็นเหมือนกระจกเงาจึงต้องเปลี่ยนตามด้วยค่ะ คนที่เคยโชคร้ายจะเริ่มดึงดูดโอกาสใหม่ๆคนที่เคยติดขัดจะพบทางออกที่คาดไม่ถึงนี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่ไร้เหตุผลแต่เป็นกฎแห่งเหตุและผลในระดับจิตวิญญาณค่ะวิถีของสมถะเชื่อว่าสมาธิคือการดึงอำนาจกลับมาไว้ในมือของเราเองแทนที่จะปล่อยให้โชคชะตาขับเคลื่อนด้วยความบังเอิญค่ะคุณกำลังใช้สมาธิเพื่อตั้งเจตจำนงที่บริสุทธิ์และมั่นคงค่ะสมาธิเปลี่ยนคุณให้เป็นผู้กำหนดไม่ใช่ผู้ที่รอคอยอีกต่อไปแล้วหากคุณอยากเปลี่ยนโชคชะตาจงเริ่มจากการนั่งนิ่งๆเพื่อสำรวจและจัดระเบียบโลกภายในแล้วคุณจะพบว่าเมื่อจิตเปลี่ยนโลกทางไปก็พร้อมจะหมุนตามความต้องการของจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ของคุณอย่างแน่นอนค่ะ นะรหัสลับในการเปลี่ยนโชคด้วยสมาธิการใช้สมาธิปรับโครงสร้างสมองให้ตอบสนองต่อด้านบวกแทนความกังวลค่ะ หยุดวงจรการตอบโต้แบบเดิมๆเพื่อสร้างเส้นทางใหม่ให้กับชีวิตของคุณ นะคะ จูนจิตให้อยู่ในสภาวะที่สอดคล้องกับความสำเร็จที่คุณปรารถนาในระดับพลังงานค่ะ นะนี่คือนะคะพลังงานสมาธิที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของคุณได้นะในมิติของพลังงานนะการกำหนดโชคชะตานะและความลับที่แท้จริงที่ถูกเปิดเผยก็คือสมาธิคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการเขียนบทชีวิตใหม่ของคุณนั่นเองค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็นะแนะนำคุณด้วยและหลังจากนี้สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณเพิ่มเติมนะคะดัง นะคะพลังงานไพ่ใบนี้อาจจะแทนนะในเรื่องของครูบาอาจารย์ทูตสวรรค์ Angel Number นะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของคุณก็ได้นะคะพลังงานของความสามัคคี นะพลังงานของคนที่จะชนะนะโอ้ชนะนะอุปสรรคต่างๆ การทำสมาธิ นะคะรวมจิตวิญญาณ เก่าแก่ของคุณด้วยนะ ว้าว คุณจะชนะในเรื่องของการเงินค่ะ นะพลังงานของคนที่มีทรัพย์มีเงินนะ ต่อจากนี้นะคุณเปลี่ยนโชคชะตาได้และพลังงานของคนที่ไม่ดีก็หลุดลอยนะพลังงานของคนที่แบบว่าผูกพันกับคุณนะในทิศทางที่ไม่ดี ก็หลุดลอยไปด้วยคนที่สร้างกรรมกับคุณหรือคุณให้อภัยมันเป็นการยุติกรรมการใช้เวรใช้กรรมที่หมดสิ้นคนที่เขาคิดร้ายปองร้ายคุณเขาทำอะไรคุณไม่สำเร็จค่ะดวงชะตาของคุณเป็นดวงของผู้ชนะนะคุณเป็นผู้ที่จะแบบว่ามีกระแสทางด้านการเงินหลั่งไหลนะจักรวาลกำลังส่งมอบนะในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ก้อนโตให้กับคุณแล้วนะเนี่ยคือพลังงานของคุณนะพวกนั้นเขาทำอะไรคุณไม่ได้เพราะพลังงานของคุณเป็นคนที่มีพลังงานสมาธิที่ดีนะมีสติมีปัญญาคุณจะเปลี่ยนโชคชะตาของคุณนะจากคนที่เขาคิดร้ายอยากทำให้คุณตกต่ำแต่คุณกลับนะเปลี่ยนโชคชะตาด้วยพลังงานภายในนะ ของคุณคุณผ่านการขัดเกลามาเยอะมากๆนะต่อไปนี้ไม่ว่าคนที่คิดไม่ดีคิดร้ายกับคุณอย่างไรนะคุณจะผ่านพ้นและคุณชนะเขานะเนี่ยถ้าเขาอยากคุณเสียเงิน คุณกลับนะมีพลังงานของในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่นะ เร็วๆนี้นะช่วงนี้แม่หมอนะไม่ได้ทำคลิปหลายวันเนาะ เป็นหวัดลงคอเสียงไม่ค่อยดีนะอาจจะมีการสต็อปคลิป หยุดดื่มน้ำนิดนึงนะคะ ก็ระวังสุขภาพกันด้วยนะน่าจะประมาณ 2-3-4 วันนะ ที่แม่หมอไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะเสียงหายเอาเสียงไว้สวดมนต์แล้วก็ไว้คุยกับลูกค้านะคะวันนี้พอมีเสียงก็มาทำคลิปแต่ก็จะมีการนะคะสต็อปคลิปเพื่อไปจิบน้ำบ่อยๆหน่อยนะคะพลังงานของไพ่นะคะคเนศราชาอยากจะบอกอะไรกับทุกๆท่านเพิ่มเติมขอพลังงานไพ่คเนศราชา เป็นพลังงานของพละกำลังค่ะ ว้าวนะคะคุณจะมีกำลังนะต่อกรกับศัตรูมากๆเลยนะหมายเลข22นะ นะ คุณไม่ต้องกลัวนะในการสร้างสมาธิในการทำคุณงามความดีนะคุณจะมีพลังนะต่อต้านทำลายล้างสิ่งที่ไม่ดีคนที่ไม่ดีคนที่คิดไม่ดีกับคุณอย่างแน่นอนค่ะ พลังงานของความเพลิดเพลินนะคะคุณจะเจอความสุขที่ดีขอให้คุณมีความสุขอะนะมันจะพังนะคะในทุกอุปสรรคเลยนะช่วงนี้เวลานี้อยู่ในพลังงานบุญอยู่ในพลังงานบวกที่ดีๆนะสิ่งที่ลบๆใครที่คิดลบกับคุณเข้าไม่ถึงคุณอย่างแน่นอนพลังงานของหมายเลข6นะคะพลังงานของนะคะการสมรสกันได้เจอคู่ครองที่ดีนะถ้าคนที่นะ ต้องเลิกลากับคู่ครอง นะอะไรควรปล่อย ถึงเวลาปล่อยต้องปล่อยคุณจะเจอสิ่งที่ดีนะหุ้นส่วนที่แย่ๆเพื่อนที่แย่ๆที่เข้ามาหาผลประโยชน์กับคุณเมื่อคุณหมดผลประโยชน์เขาก็เผยท่าแท้คุณอาจจะเจ็บปวดแต่ความเจ็บปวดนี้จะทำให้คุณเจอสิ่งที่ดีอย่างแน่นอนนะใครเสียคู่รักไปคุณจะได้คู่รักที่ดีนะเสียเงินก้อนเล็กไปจะได้เงินก้อนใหญ่นะไม่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณเสียเงินก้อนเนี้ยนะคะเล็กหรือใหญ่แต่คุณจะได้มากกว่าเดิมคุณจะรู้สึกว่าโอ้โหนะคะทุกขลาภนะเจอนะคะหุ้นส่วนหักหลังลูกน้องหักหลังคุณจะได้นะคะหุ้นส่วนที่ดีลูกน้องที่ดีบริวารที่ดีนะเข้ามาเสริมคุณอย่างแน่นอนนะชีวิตของคุณต่อจากเนี้ยจะมีความสุขความเกษมสำราญอย่างแน่นอนค่ะพลังงานของการปรากฏการณ์นะคุณจะเจอความมหัศจรรย์ในชีวิตอย่างที่หมอบอกนะ คุณเป็นคนที่กำหนดโชคชะตาตัวเองได้ค่ะ นะแม้กระทั่งคนรอบข้างคุณก็กำหนดได้เพียงแค่คุณนะพร้อมที่จะเปลี่ยนจากภายในชีวิตภายนอกของคุณก็จะเปลี่ยนทั้งสิ้นนะพลังงานของอภิมหาเศรษฐีเกิดขึ้นคุณคะ โอ้ยนะผ่านวิบากกรรมครั้งนี้ไปแล้ว นะผ่านจากคนที่คิดไม่ดีคิดชั่วกับคุณไปแล้วนะคุณไม่เพียงชนะเขาธรรมดานะพลังงานของเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีการเงินเกิดขึ้น เห็นไหมนะปรากฏการณ์ในเรื่องของการเงินนะ เนี่ยรับไหมคะแม่หมอรับนะ นะคะขอให้ดวงแห่งการเงินปาฏิหาริย์แห่งการเงินเกิดขึ้นหลังจากการที่เรานะทำบุญใหญ่โดยการให้อภัยทาน นะสำหรับคนที่เขาทำกับเราอย่างเจ็บปวดแล้วคุณก็รับทรัพย์เป็นพระอภิมหาเศรษฐีไปได้เลยค่ะ นะคะ เศรษฐีผู้ใจบุญ